สวัสดีค่ะ ครัวอีสานบ้านๆมาอีกแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนค่ะ ปลายอนก็คือทางภาคกลางก็จะเรียกว่าเป็นปลาสังกวาดนะคะ เป็นปลาแม่น้ำนะคะ เป็นปลาน้ำจืดที่อร่อยมากๆอยู่ในวงสวาย แต่ว่า ราคาจะแพงกว่านะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะอร่อยกว่า ส่วนประกอบนะคะที่เราจะทำตัวเครื่องแกงปูดก็จะใส่เป็นพริกค่ะ เป็นพริกจินดาแดงกับพริกกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็หอมแดงเดี๋ยวนำไปตำรวมกันพอหยาบๆนะ แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ ใช้ประมาณสัก3หัวนะ ทุบพอบุบๆค่ะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนประมาณนี้ หน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มก็เป็นภูมิปัญญาไทยนะ เป็นการถนอมอาหารแบบคนอีสานนะคะ นี่คือล้างน้ำออกไปแล้วสัก2น้ำนะ เพราะว่าถ้าเผื่อยิ่งเก็บนานนะคะ มันจะยิ่งมีความเปรี้ยว เพราะเราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ เป็น ซุปก้อนสักครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าเข้มข้น ในถ้วยนี้นะคะ ก็จะเป็นใบอีตู่ค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ นี่เป็นหอมแดงนะคะ กับพริกสดนะคะ ที่เราไปตำพอหยาบๆนะ ใครจะใส่กระเทียมเราไปตำด้วยก็ได้นะคะ สักนิดนึงนะ แต่อันนี้ปุ้มไม่ได้ใส่นะคะ นำหม้อตั้งไฟกลางค่ะ อันนี้ปู้จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ จะทำการคั่ว เครื่องแกงกับตัว หน่อไม้ส้มก่อนค่ะ อันนี้ไม่ใช่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่วิธีการทำแบบคนโบราณโบราณนะคะ อันนี้เป็นวิธีการประยุกต์ที่ปู้ทำเองนะ เป็นสูตรที่ปู้ทำเองนะคะ จากนั้นก็จะใส่ตัว หอมแดงไปผัดค่ะ กับตัวพริก จะใส่ไปก่อนบางส่วนนะคะ พริกเพราะว่ามีสมาชิกที่ทานเผ็ดไม่ได้นะ เดี๋ยวจะตักให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวพริกที่เหลือ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนท้ายสุดค่ะ
ตะไคร้เนี่ยนะ ถ้าไม่ใส่เป็นท่อนแบบนี้นะคะ ก็ซอยแล้วก็ตำรวมกันกับพริกหอมกระเทียมได้เลยค่ะ
จะคั่วนะคะ คั่วให้หอมนะคะ เนี่ยนะคะ ปูก็คั่วมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ประมาณ5นาทีค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดนะ แล้วค่อยใส่ปลาแล้วก็ปรุงรสค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็จะใส่ตัวซุปก้อนลงไปสักครึ่งก้อนค่ะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำเดือดพล่านนะคะ ก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ทยอยใส่ลงไป ไม่ได้ใส่ไปทีเดียวหมดนะ ใส่ลงไปแล้วห้ามคนค่ะ อันนี้บอกไว้สำหรับมือใหม่หัดเข้าครัวนะคะ จะใส่ปลาลงไปนะ น้ำต้องเดือดพล่านค่ะ แล้วก็ทยอยใส่ไปทีละนิดรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ปลาลงไปแล้วห้ามคนเด็ดขาดนะคะ เพราะโปรตีนจากปลาเขาละลายออกมา จะทำให้น้ำซุปน้ำแกงของเรามีกลิ่นคาวค่ะ คนไม่ได้นะ แต่ว่าสามารถใช้ทัพพีค่ะ กดปลาให้จมลงไปในน้ำแกงได้ แล้วถ้าเผื่อมีฟองนะคะ ก็ช้อนฟองทิ้งค่ะ เนี่ยนะคะ สมาชิกที่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ เราจะตักให้เขาก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นปกตินะคะของปู้นะคะ จะกินรสชาติแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักอีตู ใบแมงลักนะคะ กับตัว ใบมะกรูดค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว อันนี้ปู้ชิมรสชาติดูแล้วนะคะ ก็ไม่เค็มจัดมากเกินไปค่ะ มีความเปรี้ยวของตัวหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มค่ะ ก็ชิมรสชาติดูก่อนนะ ขาดเหลืออะไรก็ค่อยเติมค่ะ เอาตามรสที่เราชอบ บางคนชอบนัวน้อยๆ บางคนชอบนัวหนักๆ จัดไปเลยค่ะ